เธอผู้นี้เป็นคนไทยนะฮะ น้องกีกี้ กีรติ พ่วงเภตราครับแอร์โฮสเตสสาวขอโทษด้วยนะครับ ที่ลงประกวดเวที Miss Universe UAE ที่ปีนี้จัดเป็นครั้งแรกนะครับ ที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์อัปเดตแจ้งข่าวดีนะครับ เรื่องที่เธอผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย จากผู้สมัครทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ 15,000 คน คัดเลือกเหลือ 300 คน จนกระทั่งเหลือ 30 คนสุดท้ายสำหรับเวทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับ จัดขึ้นเป็นครั้งแรก แล้วก็เปิดกว้างให้กับชาวต่างชาติอื่น ๆ ที่เป็น Resident หรือพักอาศัยอยู่ใน UAE มาไม่ต่ำกว่า 3 ปี อายุระหว่าง 18-28 ปี พร้อมมีบัตรประจำตัว Emirates ID หรือว่าหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตครบนะฮะก็สามารถจะลงชื่อชิงมงกุฎได้ ซึ่งงานนี้น้องกีกี้เองก็ได้โพสต์แจ้งข่าวดีนะครับในเรื่องของการผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้าย ยังแอบขอกำลังใจจากแฟนนางงามไทยนะครับ อย่าลืมช่วยลุ้นช่วยเชียร์ ให้ผลงานเธอบนเวที Miss Universe UAE เนี่ย เป็นการประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลมา ซึ่งผู้ครองมงกุฎนะครับจะมีสิทธิ์เข้าลุ้นนะครับการประกวด Miss Universe 2021 หรือว่านางงามจักรวาลครั้งที่ 70 นะครับ จะประกวดกันที่อิสราเอลวันที่ 13 ธันวาคมนี้ ส่วน Miss Universe UAE เนี่ยนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี่แหละฮะเราจะรู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ จะมีสาวงามสาวไทย2คนอยู่บนเวทีประกวดเดียวกันหรือเปล่า ต้องลุ้นต้องเชียร์กันครับ